SUSCO เผยบริษัทร่วมทุนกับกลุ่มไซโนเปคจะเริ่มดำเนินการกิจการตั้งแต่ หนึ่ง มิย สองพันห้าร้อยสิบหก SUSCO ลงนามร่วมทุนไซโนเปคยักษ์ใหญ่ธุรกิจน้ำมันพลังงานประเทศจีน SUSCO ปี หกหก อานิสงส์แรง ช็อปดีมีคืน ท่องเที่ยวดัน SUSCO ทันหุ้นบริษัท SUSCO จำกัด มหาชน หรือ SUSCO แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าตามที่บริษัทและกลุ่มบริษัทไซโนเปคได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู จะร่วมลงทุนประกอบกิจการ สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินดีเซล ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันอากาศยาน รวมถึงโอกาสในการขยายธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องในอนาคตนั้น บัดนี้รายละเอียดด้านการร่วมทุนตามเงื่อนไขในสัญญาซื้อขายหุ้นได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว และดำเนินการรับชำระค่าหุ้นจำนวนประมาณ สามสิบสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งแปด ล้านบาท ตามที่ได้อนุมัติจากที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก โดยบริษัทรวมทุนนี้จะดำเนินการกิจการตามวัตถุประสงค์ของบริษัทตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก เป็นต้นไป ขอบคุณที่มาของข่าวจากทันหุ้น ดอทคอม